สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มา รีวิวลำโพงบลูทูธนะครับในรูปแบบของตู้ sub เก่า ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ที่ลองทำดูแล้วก็เสียงที่ได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายไปลอง test เสียงกันอีกนิดนึง นะครับ body เดิมจะประมาณนี้ นะครับ แต่ว่า พอใส่แอมลงไปลงตัวพอดี นะครับแอม2.0 50 วัตต์คูณ50 วัตต์นะครับแล้วก็แอมชุดนี้มีบลูทูธในตัวอยู่แล้ว เราก็มาเพิ่มในส่วนของเสียงกลางเสียงแหลม เสียงกลางก็จะเป็นดอก4นิ้ว นะครับ แหลมแค่1ตัวนะครับ ด้านล่าง จริงๆ ตู้ sub ตัวนี้ด้านล่างจะปิดนะครับ ตู้ดอกเดิมเสียง low จะอยู่ด้านใน แต่ว่าด้วยดอกมันชำรุดนะครับ เราก็เอาดอก5 6.5 นะครับ มาใส่ด้านล่างแล้วก็เจาะเพื่อ ให้เสียงออกด้านล่างด้วยทำให้เสียงกระพือมากขึ้น หนักแน่นมากขึ้น นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ เราใช้แบต 12 โวลต์ 5 แอมป์ของแบตมอไซค์ นะครับ ก็จับยัดเข้าไปแล้วก็ใช้ตัว speaker ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อบวกลบในการชาร์จไฟได้เลยนะครับ standby อยู่ที่วันสองวันเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น body โดยรวม นะครับ ประมาณนี้ ด้วยแอมชุดนี้เข้ากับ body พอดี แต่ว่า volume จะอยู่ด้านล่างนะครับ เสียง low แล้วก็เสียงแหลมนะครับ เดี๋ยวก็จะทำสี body ใหม่ อันนี้โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ นะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเอาไปต่อยอดกัน นี่หิ้วได้เลย นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง test เสียงกันอีกรอบหนึ่ง จัดไป